Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Crazy Dinosaur นั่นเองนะคะ โอเคกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ น้องๆก็บ่นถามถึงว่า พี่ขวัญไม่เล่น Crazy Dinosaur แล้วเหรอพี่ขวัญ ช่วงนี้นะคะ พี่ขวัญติดเกม Overwatch นะคะ แล้วก็ติดเล่นโปรเจกต์ Lucky Build นั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาแคสโปรเจกต์Crazy Dinosaur เลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ แล้วก็ Crazy Monster เนาะยังไม่ได้แคสเลยนะคะ ขอโทษจริงๆนะ ก็เพราะว่าพี่ขวัญเล่นแบบว่า Lucky Build นะคะ ก็คือน้องๆนะคะ ก็จะเห็นว่าพี่ขวัญเนี่ยลง Lucky Build ต่อกันใช่ไหมก็นั่นแหละ เพราะว่าพี่ขวัญแคสแบบบางทีวันหนึ่ง2คลิปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่ขวัญยังไม่มีคลิปอื่นดองไง <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้มาเล่นไงประมาณนั้นนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาตกแต่งห้องกันนิดหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าดูแบบผนังอะไรเงี้ยดูชิลๆไปหน่อย ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหากันเลยดีกว่านะคะ มันชื่อเครื่องว่าอะไรนะ เป็นเครื่อง painting printing อะไรประมาณนั้นแหละ อยู่นี่นะคะ นี่ โอเค ใช้ iron นะคะ แล้วก็ใช้ painting อันนี้นะคะ ทำได้โดยการใช้ อ๋อ ขนแกะเหรอ ขนแกะแล้วก็ stick นะคะ โอเค แล้วก็เป็น block of iron เนาะ โอเค ขนแกะ แล้วก็ stick เรามีขนแกะอยู่นะ แล้วก็ stick เรามีไหมนะ โอเค stick เราไม่มีนะ ชึบ ได้ stick มาแล้วนะคะ stick ล้อมรอบ โอเค ได้มาแล้ว ต่อไปก็ต้องใช้ iron นะคะ พอไหมเนี่ย มี iron แค่นี้เองอะ ต้องทำเป็นบล็อกก่อนนะคะ ฟึบ ฟึบ โอเค 3 บล็อกนะคะ จุ้มได้มาแล้ว วาง iron ไปเลยค่ะ แล้วก็ painting วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ block of iron นะคะ วางไป โอเค ได้มาแล้ว อารมณ์มันเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องสแกนอะไรพวกเนี้ย เครื่องปริ้นเหรอมั้ง คงประมาณนั้นแหละ <laughs> เอาวางตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ได้ไหม เนื่องจากพื้นที่เราไม่มีแล้วแหละ เออ เนาะ ทุบต้นไม้แป๊บวางไว้ตรงนี้เลย <laughs> มาดูภายในปรินเตอร์กันเลยดีกว่านะคะ ก็จะมีรูปวิวทิวทัศน์แบบนี้นะคะ ดูดิ หุยน่ากลัวจัง <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นแบบวิวทิวทัศน์ปกติของเกม Minecraft นะคะ จะเป็นรูปปกติเลยนะคะ นี่เจ้าหญิงหมู เจ้าหญิง KN เนาะ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ มันสามารถใส่รูปเข้าไปเองได้ด้วยนะคะ ซึ่งพี่ขวัญก็เลือกมาประมาณนี้นะคะ ก็ขี้เกียจเลือกมาเยอะนะคะ เอาประมาณนี้แหละ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เราต้องทำกระดาษของมันก่อนนะคะ กระดาษของมันชื่อว่าอะไรนะ ขอเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะคะ กระดาษ อันนี้นะคะ กระดาษของมันนะคะ ต้องใช้ขนแกะ แล้วก็เส้นใย แล้วก็ stick นะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราจะมีเส้นใยหรือเปล่านะคะ เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะไม่มีใช่ไหม เส้นใหญ่เส้นใหญ่ อาฮะเพราะว่าเราไปทำเชือกแล้วอะเราต้องล่าแมงมุมซะแล้วอะต้องล่าแมงมุมอะยังปริ้นรูปไม่ได้นะคะวันนี้ เฮ้ยต้องไปหาฆ่าแมงมุมก่อน ขอไปหน่อยนะจ๊ะโอเคกำลังจะมืดพอดีนะคะก็น่าจะได้ฆ่าแมงมุมกันเนาะ <laughs> คิดถึงลูกๆทุกคนเลยเดี๋ยวพี่ขวัญจะตั้งชื่อน้องๆไดโนเสาร์ด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขวัญให้น้องๆช่วยกันคิดมาแล้วกันเนาะแบบอย่างเช่นคาโนชื่ออะไร สามเขาชื่ออะไรอย่างเงี้ยน้องน้องก็ลองเขียนมาแบบประมาณว่าคาโนแล้วก็เท่ากับ น้องโดโนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะน้องๆก็ลองพิมพ์กันมาดูได้นะคะเนาะซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรบ้างมีคาโนมีคอยาวนะคะเอาชื่อภาษาไทยแล้วกันตัวนี้พี่ขวัญตั้งไว้ชื่ออะไรแล้วนะพี่ก็ลืมไปแล้วน้องแดงปะหนูแดงชื่อหนูแดงใช่ไหมคนเนี้ย <laughs> หนูแดง <laughs> หนูแดงนะคะอันนี้ก็สเตโกนะคะตัวนี้ชื่อตัวอะไรวะ ตัวนี้ชื่อตัวอะไรสักอย่างอะเขียวๆบอกตัวเขียวก็ได้ตัวเขียวลายจุดอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะดีโล ตัวน้องดีโลนะคะ ส่วนตัวนี้ ตัวไก่ก็ได้เรียกตัวไก่นะ <laughs> ตัวนี้ก็พาราซอนะคะ อันนี้แมมมอสตามนั้นเลยอันนี้ก็ตัวอะไรอะ ตัวแองกี้นะเรียกว่าแองกี้ก็ได้น้องอันนี้สามเขาตามนั้นเลยนะคะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะคะว่าอยากจะให้แบบไดโนเสาร์พี่ขวัญชื่ออะไรบ้างนะคะเพราะเดี๋ยวพี่ขวัญจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะทำ Anvil ขึ้นมานะคะแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อน้องๆทุกตัวนะคะประมาณนั้นนะคะ เอ้ยไอตัวน้ำนี่ เขายังจะกัดพี่ขวัญอยู่ปะเนี่ย ลูกแม่ แม่มีนี่มาให้นะหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนอยู่ในน้ำนี่แหละเพราะว่าแม่น้ำใหญ่มากค่ะไม่เจอ <laughs> ปล่อยเขาไปแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาแมงมุมกันดีกว่าเนาะ อยากเจอแมงมุมค่ะโอ้ น่ากลัวโอ้โหโอ้โอ้ my gosh อย่ามาทำร้ายฉันอย่าอ้าอย่าโอ้โห โอ้ my gosh นั่นไงแมงมุม แมงมุมจ๋า อุ้ยมาพร้อมหนู แมงมุม โอ้ยขอเส้นใยหน่อยสิไอ้หนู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 ไอ้ โอ้โหหนูนรกจริงๆเลยนะคะเนี่ยอุ้ยยักษ์ไม่สู้ค่ะน่ากลัว <laughs> ต้องการแมงมุมอ่ะเฮ้ย creeper หมวกน่ารักจังเลยอ่ะต้องฆ่าให้ตายโอเคได้หมวกมาแล้วไอ้ skeleton อย่าทำร้ายเขาอย่าโอเค แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา มาโอ้ยยิงฉันทำไม โอเค ได้หมวกใหม่มาอีกแล้ว โอ้โห 2ตัว ไม่เอาค่ะ ไม่ไฟ ซอมบี้ หมวกเท่ ฆ่าแป๊บ แมงมุมอยู่ไหนหมดละเฮ้ย เอ้ย ขนแกะ ขนแกะ เราต้องการขนแกะด้วยนะคะ ที่ตัดขนแกะมา แล้วก็ตัดขนแกะไปเลย อุ้ย ผึ้ง มีผึ้งด้วย เฮ้ย ผึ้งอย่านะ ฉันกลัวผึ้ง <laughs> ผึ้งน่ากลัวมาก โอเค ไปตัดขนแกะก่อนนะคะ ชึบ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  เดินลงมา เดินลงมาดีๆ ขนแกะขอหน่อย ขอหน่อย โอเค ได้มาแล้ว ทำไมแมงมุมไม่ค่อยมีเลยอะ เนาะ โอ้โห แถวนี้แบบธรรมชาติมากจิ้งหรีดร้องเนี่ยค่ะ <laughs> แมงมุมทำไมหายากเงี้ย <laughs> พอจะหาก็ไม่ค่อยเจอไง อะไรเนี่ย แมงมุมหายไปไหนหมด อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว แมงมุมจ๋า แมงมุม อู้ ได้มาแล้วค่ะ 1เส้นใย หายากจริงๆอ่ะ โอ๊ย ซอมบี้ยา อันนั้นใช่แมงมุมไหมน่ะ อะไรมันมีไฟ <laughs> แมงมุมเปล่าวะ อ๋อ แมงมุม แมงมุม แต่ว่ามันใส่หมวก โอ้ย แมงมุม ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง <laughs> เฮ้ย แมงมุม แมงมุม แมงมุมจ๋า โอเค thank you อุ้ย หนู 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 เฮ้ย หนูนี่อันตรายมากเลยค่ะ เอะอะกัด เอะอะกัดตลอดอะหนูอะ ไอ้ โอ้ย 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 แมงมุม อย่า อย่า อุ้ย เอ้า ไม่ drop ด้วย skeleton หมวก น่ารัก หมวกตัวตลก เย่ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ถึงบ้านแล้วนะคะ เห็นฟอสซิลด้วยตรงนี้ ขุดแป๊บ อุ้ย ได้มาตัวนึงแน่ เราจะไปหาฝั่งนู้นต่อ อันนั้นใช่แมงมุมไหมนั่นน่ะ ตัวดำๆ อ๋อ ไม่ใช่นะ มันหมูป่า <laughs> ไม่ใช่แมงมุม อุ้ย ฟอสซิล ขุดเลยค่ะ โอ้ ฟอสซิลแถวนี้เพียบเลย ขุดก่อน ขุดก่อน เผื่อได้ไดโนเสาร์ตัวใหม่ เราจะมาเดินแถวนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าแถวนี้มีหินเยอะนะคะ น่าจะมีฟอสซิลอยู่บ้างนะคะ ฟอสซิล ฟอสซิล โอ้ยโอ้ย ยักษ์ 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 เจ้ายักษ์ตัวนั้นนะคะ เราจะไม่ยุ่งกับเขานะคะ พี่ขวัญเห็นฟอสซิลแล้ว ตรงนี้นะคะ นี่ ฟอสซิล แต่ไม่ได้เลย นู่นไง 1ตัว <laughs> 1ตัวนะจ๊ะ1ตัว ลึกไหมเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่นะ มันก็ดูเป็นถ้ำลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ อันนี้ตันค่ะ <laughs> ฝั่งนี้ตันแล้ว รูนี้ล่ะ ตันหรือไม่ โอเค ตันเหมือนกันค่ะ อะไรอ่ะ ทำไมไม่เป็นแบบถ้ำลึกๆลงไปเลยอะ ลึกๆลงไปดิ อันนี้ลงมาก็ตันค่ะ เพราะอะไรอ่ะ เราต้องขุดลงไปเองอีกปะเนี่ย ขุดลงไปตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังไงวันนี้ก็ต้องการฟอสซิลอยู่ดีนะคะ เผื่อจะฟักไดโนเสาร์ใหม่ด้วย เจอฟอสซิลแล้ว โห กว่าจะหาเจอเนาะ <laughs> หายากมาก โอเค ได้มาแค่ตัวเดียวเอง น้อยจุงเบย เอ๊ะ ได้ยินเสียง skeleton ตรงนี้มีถ้ำนะคะ มีถ้ำ มีถ้ำ โอเค วางลงไปเป็นทางเดินก่อนนะคะ เดี๋ยวตกนะคะ จะเจ็บ ปักไฟนิด โอเค เจอถ้ำนะคะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 คือจัดการ skeleton ไม่ได้แล้ว creeper ก็จะมา อะไรเนี่ย ขอเข้าไปใกล้ตัวหน่อย เข้าไปใกล้ตัวหน่อย โอเค โอ้ยโอ้ยฉันจะไม่มองเธอนะ ฉันขอโทษ ในนี้ โอ้โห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 หมาบิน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  ใครรับเชิญเธอยะ โอเคฆ่าตายไปแล้วนะคะ ได้หนังมาด้วย ขอทิ้งอันนี้ก่อนละกัน นี่บนนี้นะคะ มีฟอสซิล อย่ามองหน้านะคะ อย่านะ ฉันไม่ได้มองหน้าเธอนะ โอเค น่าจะมีตัวเดียวมั้ง ฟอสซิล โอเค โอ๊ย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  Enderman อะทำอะไรเนี่ย ฆ่าเราทำไมเรา ไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย งอน Enderman แป๊บ มี iron ด้วยนะคะตรงนี้ โอ้ย เมื่อกี้โดน Enderman ฆ่า <laughs> จะบ้าตาย ไม่ได้ตั้งใจจะมองหน้าเลย แค่มองเฉี่ยวไปนิดเดียวก็โดนอะโอเค เก็บ iron ไปด้วยนะคะ ตรงนี้มันมืดเต๋อมองไม่เห็นอะต้องปักไฟอะโอ้โห เดี๋ยว น่ากลัวจัง ฆ่า Enderman ปั๊บเอ้ย เมื่อกี้เธอฆ่าฉันทำไม อะไร อะไร ซอมบี้ อะไร ซอมบี้ ในนี้ก็ลงมาได้อีกนะคะเนี่ย เจอฟอสซิลค่ะ เจอก็ต้องขุด เจอก็ต้องขุด ยังไม่ได้สักตัวเลย แสดงว่านี้แน่เลยค่ะ ไม่ใช่ด้วย ไหนอะไม่เห็นมีฟอสซิลเลย มีแต่หิน เจอ iron ด้วย โอเค ขุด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  iron อีกแล้ว ก็ยังดีนะคะ ยังเจอ iron อยู่ แต่ว่าอยากได้ฟอสซิลว่า หรือไม่ก็เป็น amber นะคะ DNA D อ้าว ทางตัน ตันแล้ว งั้นเราย้อนกลับไปทางเก่าแล้วกันนะคะ ทางนี้มันตันละ งั้นไปทางนี้ค่ะ ชึบ เราเห็น skeleton อยู่ตรงนู้น เราจะต้องรีบไปฟันหัวเขา ฟันหัวเขา ฟันหัวเขา โอเค เขาตายไปแล้วนะคะ มีฟอสซิลอีกแล้ว ฟอสซิล ได้แค่ตัวเดียวเอง 2 ตัว เฮ้ย โอเคอยู่นะ 3 ตัว โอเค 4 ตัว เย้ อันนี้ใช่ไหมอะ ก็ใช่ ใช่ด้วย หูย ดีจัง ดีจัง เราลืมดูข้างบนนะคะ ไม่แน่ใจว่าข้างบนมีหรือเปล่านะคะ ข้างบน ข้างบน ข้างบนไม่มีฟอสซิลนะคะ มีแต่ iron ค่ะ <laughs> ก็ขุดไปก่อนเลย รู้สึกว่าได้ iron มาเยอะกว่าฟอสซิลอะ <laughs> บอกเลย ฟอสซิลหายากมาก นี่ไงฟอสซิล ฟอสซิล แน่ ไม่ได้เป็นตัวด้วย อะไรแวะ แย่จุงเบย ทางตันแล้วค่ะ ก็เอาไงดีขุดลงไปเรื่อยๆไหม เผื่อจะไปเจอเหมืองอะไรอีกนะคะ แล้วก็เผื่อจะเจอ ember ด้วย เอ้า เจอ emerald ค่ะ <laughs> เป็นไปได้นะคะ เจอ emerald ข้างล่างนี้นะคะ งั้นขอ ember ด้วยเถอะนะ ขอเจอ ember ด้วยเถอะ อยากเจอ ember แล้ว เจอเหมืองอีกแล้วค่ะ เหมืองอีกแล้ว เหมืองอีกแล้ว มี iron ตรงนี้นะคะ อ๋อ มีทองตรงนี้นะคะ โอ้ แล้วก็เป็นเหมืองใหญ่เลย โอเค โอเค ขุดทองไป ขุดทอง ขุดทอง อุ๊ย มี lapis ด้วย เย้ lapis เย้ โอเค เก็บ เก็บ เก็บให้หมด <laughs> เข้ามาในนี้มีอะไรอีกหรือเปล่า เป็นทางต่อไปเรื่อยๆ อ้า เจอ ember โอ้โห เป็นไปได้ โอเคเลย อันนี้ก็ฟอสซิลค่ะ ฟอสซิล ฟอสซิล อ้าว ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ แย่มาก โอเค มี ember ตรงนี้นะคะ ทิ้ง gunpowder ไปก็ได้นะคะ เก็บ ember ดีกว่า ember เอาไม่เอา จะเอา ember ไม่เอา gunpowder โอเค มี ember หุยดีอ่ะ อ่าฮะ อุ๊ย ข้างล่างมีเพชรด้วยค่ะ เฮ้ย ตรงนี้โชคดีจัง นี่ ตรงนี้มีเพชรค่ะ โอ้ my gosh มีเพชร มีเพชร โอเค เก็บเพชรด้วย ในนี้มีอะไรอีกไหม เอ๊ะ ตรงนู้น Emerald Emerald โห แถวนี้เหมือนขุมทรัพย์เลยอะ <laughs> ขอขุดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ แร่อะไรนะ เออ ขุดไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้แร่อะไรเหมือนกัน <laughs> โอ้ยโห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  แม่มด แม่มด หุย เจออีกแล้ว ember โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แม่มด กลัวแม่มดแป๊บ <laughs> iron iron โอ้ยแม่มด แม่มด เดินตกลาวาสิเธอ ฉลาดอีก เดินไม่เดินตกลาวาด้วยนะ ว่าฉลาดอ่ะ โอ๊ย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  อย่าตายนะ โอ๊ย โอ๊ย ห้ามตาย ห้ามตาย ในนี้มีอะไรไหมคะ ในนี้มีอะไรไหมคะ เอ ขอปักไฟไว้ก่อนค่ะ ขุดก่อนค่ะ ขุด ขุดค่ะ ขุด ขุด หูย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแถวเนี้ย มีฟอสซิลตรงนี้ค่ะ แน่ ไม่มีเป็นตัวอีก เซ็ง <laughs> เซ็งมากเวลาไม่มีเป็นตัว โอ้ย อุ้ย อ้า ember อยู่แบบนี้เลยเหรอ ตามถ้ำอะเนาะ หุยดีจังอะ ember DNA การันตี ขุดยากมาก อยู่ในน้ำเนี่ย เออ หุยยังมีข้างล่างอีกค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปักไฟแป๊บ มองไม่เห็น โหตอนนี้ได้ ember มา9เลยนะคะเนี่ย โหยดีอะลงเหมืองแบบนี้ดีมากเลยอะคือตอนที่เราขุดใช่ป่ะมันไม่เจอเหมืองแบบนี้ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบ ember อยู่ตรงไหนบ้าง แบบขุดกันไปเถอะขุดหาก็ไม่เจอ <laughs> โอ้ถ้าเจอเหมืองแบบนี้คือ ember มันอาจจะแบบ วางๆอยู่แบบนี้เนาะโอ้ยง่ายดีอะ ฟอสซิล1อัน ไหนอะ เฮ้ย ไม่เป็นตัวเลย แย่แย่แย่ไม่มีเป็นตัวเลย <laughs> จังหวะนี้คือแบบเดินมั่วมากค่ะ <laughs> โคตรนักสำรวจอะ เดินอย่างมั่ว โอเค ฟอสซิล โอเค ได้มาตัวหนึ่งฟอสซิล โอเค เรากลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะ ได้ ember ตั้ง9ตัวแน่ น่าจะพอแล้วแหละ ไปกลับบ้าน กด M ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่คลิกที่น้ำแล้วกด T ไปได้เลย ฟึบ มาแล้ว ปุ้ง โอเค ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เส้นใยเลยค่ะ <laughs> เส้นใยไม่มีเลย แมงมุมหายากอะ่ะ โอ๊ย หิวข้าวมากๆเลยอะ่ะ อ้าว ทำไมน้องวัวหลุด อยู่ดีๆสิลูก โทรสั่งพิซซ่ามากินก่อนนะคะ เนื่องจากหิว หิวแบบไม่ไหวแล้ว บริการพิซซ่าฮัท1150เอาไป มาได้เลยค่ะ หนูหิว เร็วๆ พิซซ่าคะ หนูหิวมากเลยจังหวะเนี้ย <laughs> แล้วเขาไปบักอะไรอยู่ตรงน้ำ กำลังมาแล้วค่ะ กำลังมาแล้ว กำลังมาแล้ว ยังมาไม่ถึง อ๋อ มาแล้วค่ะ โอเค <laughs> งงใช่ไหมคะว่าอยู่ตรงไหนคะ เฮ้ย ทำเป็นงงไปได้ โอเค thank you นะคะ หิวมากๆอ่ะ กินก่อน โอ้ย ทิ้งขวานไปแล้วกันค่ะ ขวานจะพังแล้ว คือของเราก็เต็มตัวไปหมดเลยไง โอ้ย ดันเปิดประตูไว้ ลูกเกือบออกมาแล้วไหมล่ะ สกัด DNA ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค แล้วก็มาเก็บของก่อน โอ้โห ไอรอนเยอะมากค่ะ ได้มาอีกกองนึงกับอีก50อ่ะ โอ้เยอะมาก เยอะมาก โอเค เผาไป ต้องหาแมงมุมอีกอ่ะ ยังทำให้น้องๆดูไม่ได้เลย ได้ตัวอะไรมาเพิ่มไหมเนี่ย อันนี้ตัวเดิมนะคะ อันนี้แรปเตอร์เหรอ อันนี้คอยาว เตโก ตัวเดิมๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ก็แมมมอส มันเป็นตัวที่เรามีหมดแล้วอ่ะ อ่ะ เอาไว้แถวนี้นะคะ ชึบ ชึบ มีหมดแล้วอ่ะ <laughs> เอ๊ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้คือตัวอะไร น่าจะเป็นสัตว์น้ำปะ ไม่แน่ใจ ฟักไปก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ต้องฝากเลี้ยงกับน้องวัว ซึ่งน่าสนใจตัวนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ฟักตัวนี้แล้วกันเนาะ น้องวัวจ๋าจื้อฉีดไปแล้วนะคะ รอน้องวัวเกิดมานะคะ ประมาณนั้นให้น้องวัวอุ้มท้องให้เนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ สกัดฟอสซิลก่อนแล้วกันค่ะ นี่ ไม่แน่ใจว่าฟอสซิลจะได้ตัวอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ แบบแปลกใหม่จากเดิมอะไรเงี้ย เพราะอันนี้ก็ได้ตัวเดิมๆเลยนะคะ อันนี้ raptor เหรอ เรามี raptor ยังอะไม่แน่ใจ อ๋อ ไอ้เจ้าตัวนี้นี่เอง เราฉีดให้น้องวัวไปแล้วอะอันเนี้ย ไอ้เก็บไว้นะ รู้สึกว่ายังไม่มี raptor ปะ ตัวนี้ไม่ใช่ raptor ตัวนู้นก็ดีโลนะคะ โอเค ฟักน้อง raptor แล้วกันนะคะ raptor น่าจะยังไม่มีเนาะ โอเค โอ้ยหน้าตาเหมือนแรดนะคะ <laughs> หน้าตาเหมือนแรดเลย เราไม่เห็นเขาตอนเกิดนะคะ เขาจะไม่เชื่องเนาะ เดี๋ยวงั้นไปหาข้าวมาแป๊บหนึ่งใจเย็น นั่งนั่งหลบนั่งนั่ง ปุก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 ได้มาเยอะมากเลยค่ะ กินพืชแน่นอนบอกแล้ว โอเค เชื่องแล้วนะคะตอนนี้ อ่ะ นั่งก่อน โอเค ไข่ raptor ได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องทำรั้วเพิ่มนะคะ ไม่มีรั้วแล้ว โอเค มาฟัก raptor กันเลยดีกว่านะคะ นี่วางไปเลยแล้วก็ปักไฟ เพิ่มความอบอุ่นให้ raptor raptor น้อย โอเค raptor เกิดแล้วนะคะ อุ้ย ตัวเล็กน่ารัก ตัวสีชมพูแดงด้วยใช่ไหม ชมพูม่วงๆนะคะ น่ารักมากเลยอะ นี่ นั่งลูกนั่ง <laughs> ตัวเล็กกว่า torch อีกอะ ตัวเล็กมากเลย โอเค เก็บ torch ก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนั่งแล้ว โอเค แม่จะออกไปแล้วนะ ตัวเล็กมากอะ ตัวจิ๋วเดียวเองอะ <laughs> ฟอสซิลเราจะได้ตัวอะไรบ้างเนี่ย มีแองกี้มานะคะ แล้วก็พาราซอมาอีกแล้ว เอ๊ะ ตัวนี้ไม่เคยเห็นน่ะ 50% ด้วย เอ้ย นก นก นกใช่ปะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ ทิตานิสเหรอ น่าจะเป็นตัวนกนะคะ อันนี้พาราซออีกแล้ว อันนี้ตัวนี้มีแล้วนะคะ อันนี้ดิโลอีกแล้วค่ะ เนาะ เหมือนจะมีแต่ตัวเดิมๆ แต่ว่าเราทำคู่ แล้วมันสามารถมีลูกด้วยกันได้ปะ พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันมีลูกกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดน้องๆรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ แบบสมมุติต้องเลี้ยงกัน2ตัวแล้วอยู่ด้วยกัน แล้วแบบต้องให้อะไรมันถึงจะมีลูกกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ น้องไก่ตัวนี้ฟักในบ้านเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำรั้วข้างนอกเนาะ เดี๋ยวค่อยย้ายเขาออกไปข้างนอกแล้วกัน ชึบชึบ รอเขาเกิดออกมานะคะ เดี๋ยวไปล่าแมงมุมเพิ่มแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใยแมงมุมมาแล้วนะคะ เฮ้ย จะได้ทำรูปสักทีนะคะ โอเค เอาใยแมงมุมมานะคะ แล้วก็ขนแกะนะคะ แล้วก็เราต้องทำไม้ stick ด้วยนะคะ อึ๊บ แตกออกมาก่อน แล้วก็ทำไม้ stick โอเค craft ยังไงแล้วเนี่ย อันไหนนะ อันไหนนะ อันนี้นะคะ โอเค ไม้ stick วางไว้ขอบนะคะ แล้วก็ใยแมงมุม แล้วก็ขนแกะค่ะ โอเค ได้มาแล้วนะคะ 1 แผ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ ต้องทำอันนี้ด้วยนะคะ มันเป็นเหมือนกรอบรูปภาพอะค่ะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค ต้องใช้ โอ้โห ต้องใช้ brick painting อะไรนี่อีกนะคะ เยอะแยะจริงๆเลยค่ะ เอาไม้ slab นะคะ แล้วก็ต้องใช้ stick นะคะ โอ้เยอะจริงๆนะคะ <laughs> slab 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 วางไว้แบบนี้ แล้วก็ใช้ stick นะคะ จะได้เป็น brick painting นะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปทำยังไงต่อ ต่อไปก็ใช้ slab 2 อัน แล้วก็ใช้ stick อีกนะคะ โอเค มา craft กันเลยนะคะ slab 2 อันวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ brick painting วางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ stick ค่ะ นี่ก็จะได้กรอบมาแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อย หูทำยากมากเลยอะ เราจะเอารูปวางไว้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันค่ะ จะได้ใกล้ประตูนะคะ จะได้มองเห็นด้วย โอเค ใส่กระดาษเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลือกรูปได้เลยค่ะ ก็เอารูปไหนดีอะ <laughs> มีรูปคู่พี่พีด้วยนะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อน ปุ๊บ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ มันเหมือนก๊อปปี้นะคะ เราก็สามารถใช้กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยทำรูปไหนก็ได้นะคะ ก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากติดหลายๆที่ก็ต้องคราฟกระดาษขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งมันก็ยากนิดนึงเนาะ แล้วถ้าเกิดเป็นรูปนี้ล่ะ ลองทำออกมาสิ อุ้ย เราออกมาติดสิ สวยไหม โอ้โห อย่างแจ่มมาดูดิ ภาพแบบคมชัดกิ้งมากค่ะ แล้วนี่เราสามารถทำอะไรได้ด้วย อ๋อ จัดวางมุมภาพได้ด้วยนะคะ โอ้ แล้วก็สามารถบวกสเกลของภาพได้เหรอ โอ้โห เดี๋ยว ใหญ่มาก โอ้ เต็มบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ คือถ้ามีกรอบ1อัน แต่ว่าเราสามารถขยายได้หมดเลยไง โอ้ สเกลใหญ่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้อะเลื่อนไปซ้ายไปขวา อ๋อ เปลี่ยนมุมมองนะคะ อยากจะให้มันอยู่แบบกลับหัวหรือว่ายังไงก็ว่าไปประมาณนั้นเนาะ โอ้โห แบบโคตรไฮเทคอะบอกเลย ไม่เอารูปนี้อะเปลี่ยนใจนะคะ เอาเป็นรูปนี้แล้วกันค่ะ อันนี้สวยบอกเลย โอเคได้มาแล้ว รูปนี้วางไปค่ะ เห็นปะ สวยเนาะ นี่เป็นรูปพี่ขวัญนะคะ เดี๋ยวนะเราจะขยายให้มันดูใหญ่นิดนึงได้ไหม เอา3ได้ไหม โอ้โห บังประตู เป็นอะไรไหมเนี่ย เดินผ่านได้นะคะ เดินผ่านได้ มันต้องหามุมวางดีๆอ่ะ ถ้าเกิดจะทำให้มันเป็นแบบนั้นเนาะ อ่ะ ลองดูรูปพี่ขวัญกับพี่พีนะคะ เป็นยังไง นี่มาแล้ว โอ้โห อย่างแจ่มอ่ะ ชัดมาก ลองดู <laughs> ปรับขนาดใหญ่แป๊บ นี่ 4ไปเลย สวยงาม <laughs> สวยงามมาก ดูรูปสิ รูปนี้เป็นยังไงนะ ลองดูสิ เฮ้ย มาแล้วดูสวยนะเนี่ย อ๋อ อันนี้มันจะเป็นแนวนอนนะคะ ก็จะเลยกรอบมานิดนึงเนาะ แต่ถ้าเราขยายไปอีกอะ 4ไปเลย อุ้ย เกินบ้านแล้วแหละ <laughs> 2ได้ไหม 2ก็ประมาณนี้ เอ้ย 2กำลังดีนะ แบบ มันดูดีอยู่นะ ถ้าเราย้ายแบบไปอยู่ฝั่งนี้ใช่ป่ะ กรอบรูปแล้วตรงนี้มันก็จะเต็มตรงนี้ไหนลองดูสิ ทำไมทุบไม่แตก โอเค แตกแล้ว โอเค โอเค วางไว้มุมนี้นะคะ แล้วก็ลองเอารูปนี้ใส่เข้าไปแล้วปรับขนาดสเกลเป็น2โอเค มันก็จะแบบพอดีเนาะ ทุบทอชออกนิดนึงนะคะ มันบังหน้าเนาะ เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย <laughs> ทำรูปใหญ่ไปเลยดีกว่า งั้นเอาเป็นรูปนี้ดีกว่าค่ะ เนาะ โอเค เป็นรูปนี้แล้วก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ปรับขนาดสัก 3 3ยังไม่ใหญ่พอนะคะ เอา 5 5ก็จะเต็มเกินไปนะคะ เอา 4แล้วกัน นี่ โอเค ประมาณนี้นะคะ โห รูปติดฝาผนังบ้านนี่แบบอลังการมาก <laughs> โคตรอลังการอ่ะ เอ้ย น้องไก่ของเราเกิดแล้วนะคะ มันคือไก่หรือนกก็ไม่รู้นะคะเนี่ย พี่ขวัญก็เรียกมั่วมาก กินเนื้อแล้วกินพืชอ่ะ อ๋อ กินเนื้อ กินเนื้อ นั่งสิ นี่นั่งแล้วใช่ไหม <laughs> วันนี้นะคะ ก็ได้2แถวนี้มานะคะ เป็น DNA มานะคะ ก็ถือว่าได้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าเรามีหมดแล้วไง ก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆรู้นะคะว่าไดโนเสาร์จะผสมพันธุ์กันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยว part นี้นะคะ พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ขวัญด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ